กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องที่เราคุยทุกอย่างกับช่อง Vazup นะครับและในวันนี้ครับเราอยากจะพาทุกๆคนนั้นไปพูดคุยกันเรื่องราวของ Wizarding World กันครับหลายวันก่อนนั้นนะครับเราได้พาเพื่อนๆนั้นไปพูดคุยกันเรื่องราวของประวัติของอีธานฮันต์แห่งหน่วย IMF นะครับจากเรื่อง Mission Impossible และก็ Stuart Little ครับและสำหรับใครยังไม่ได้ดูนะครับอย่าลืมไปดูกันด้วยนะครับ ในวันนี้ครับเราอยากจะพาทุกๆคนนั้นไปพูดคุยกันเรื่องราวบทความหนึ่งครับที่มันน่าสนใจมากๆเลยครับเป็นบทความที่สำคัญเป็นอย่างมากเลยนะครับกับปราสาทฮอกวอตส์ครับ ในปราสาทฮอกวอตส์นั้นจะมีบ้านอยู่ทั้งหมด4บ้าน Hufflepuff Ravenclaw Slytherin แล้วก็ Gryffindor มันมีปัญหาอยู่ปัญหาหนึ่งครับตรงที่ว่าหลายๆคนนั้นจะมีบ้านประจำตัวที่ตนเองนั้นชอบนักชอบหนาครับแต่ทว่ามันมีอยู่เรื่องหนึ่งครับที่หลายๆคนเนี่ยผิดหวังกันละเนระนาดเลยนั่นก็เป็นเพราะว่าพอพวกเขาทำควินช์ครับและพวกเขากลับไม่ได้บ้านที่ตนเองต้องการเลยครับจนถึงขั้นที่แบบโกงซะเลย คำตอบไหนได้บ้านหลังไหนคำตอบไหนได้ไม้กายสิทธิ์อะไรพวกเขาก็เลยหาวิธีนี้นี่แหละครับ จนกระทั่งทาง Wizarding World ครับเขาออกบทความมาเลยนะครับเพื่อพูดถึงเรื่องราวของกรณีนี้นะครับทาง เจ เค โรว์ลิ่ง เนี่ยเขาก็เข้ามาเขียนเอาไว้ด้วยนะครับและวันนี้แหละครับเราจะพาทุกคนเนี่ยไปฟังกันว่าทำไม เจ เค โรว์ลิ่ง ถึงไม่อยากให้เรานั้นรู้สึกไม่พอใจถ้าเกิดว่าเราได้บ้านหลังนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว เราอย่ามัวเสียเวลากันเลยดีกว่าครับเราไป ก่อนที่จะไปเริ่มกันนะครับ ผมขอแอบสปอยนิดนึงนะครับผมอยากจะให้ทุกๆคนนั้นฟังเรื่องราวในวันนี้เอาไว้ครับเพราะว่าในคลิปต่อไปนั้นผมจะพูดถึงสถานที่ที่หนึ่งครับซึ่งเป็นสถานที่ในโลกเวทมนต์นั่นแหละฮะแต่เราจะยังไม่บอกว่าเป็นที่ไหนนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว อย่าลืมนะครับ ต้องดูให้จบ และถ้าเกิดจบแล้วนะครับอย่าลืมช่วยคอมเมนต์นะฮะและที่สำคัญเลยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆช่วยแชร์กันได้เนี่ยจะถือว่าเป็นของขวัญในวันเกิดของผมในวันที่11นี้เป็นอย่างมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอย่ามัวเสียเวลากันเลยดีกว่าครับไปเริ่มกับบ้านหลังแรกกันเลยดีกว่า อันดับแรกเลยนะครับที่พูดถึงกันบ่อยที่สุดก็คือบ้านงูเลยครับไอ้บ้านนี้นะครับไอ้คนดีๆเนี่ยเขาไม่อยากจะไปอยู่กันหรอกครับคนดีๆที่ไหนจะไปอยู่กันแน่นอนว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านที่ผลิตพวกผู้เสพความตายมาโดยเฉพาะเลยฮะไม่ว่าจะเป็นใคร ไม่ว่าจะเป็นผู้เสพความตายที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากมายพวกเขาเนี่ยมาจากสลิธีรินทั้งนั้นเลยครับ แต่จริงๆแล้วนะครับสลิธีรินเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะจะมีแต่พวกเจ้าเล่ห์เย่อหยิ่ง จริงๆแล้วมันไม่นะฮะ No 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 เลยความคิดแบบนี้มันผิดนะครับ ผิดหรอครับที่ว่าสลิธีรินพวกนี้เนี่ยเขาจะมีความมุ่งมั่นทะเยอทะยานมันไม่จำเป็นเลยครับที่ความทะเยอทะยานนี่จะต้องเลวร้ายพวกเขามีความฝันที่ไกลครับและมันก็ชัดเจนมากๆครับพวกเขามีความทะเยอทะยานและกระตือรือร้นมากๆครับพวกเขาสามารถดันให้ตัวเองเนี่ยยิ่งใหญ่ได้ไม่ว่าจะทางใดทางหนึ่งซึ่งหมวดคัดสรรเองก็พยายามบอกกับแฮร์รี่ได้ครับถ้าเกิดสักวันหนึ่งแฮร์รี่ต้องการพิสูจน์ตนเองนี่เลยครับคือทางออกที่ดีที่สุดสำหรับเขา แต่อย่างที่ว่าแหละครับหมวกคัดสรรก็ไม่ได้เลือกบ้านถูกเสมอไปหรอกเพราะว่าสลิธีรินเองอย่างที่บอกไปครับบางทีแล้วพวกเขาก็ไม่ได้ร้ายเสมอไปหรอกเพราะฉะนั้นแล้วสำหรับใครที่คิดว่า เฮ้ยต้องอยู่บ้านสลิธีรินนะเว้ยเป็นตัวร้าย ไม่ใช่ และสำหรับใครที่คิดว่าตัวเองเป็นพระเอกแล้วก็มาอยู่บ้านสลิธีรินไม่ได้ก็ไม่ใช่เหมือนกันครับ บ้านหลังต่อไปเลยครับกับบ้านที่มีชื่อว่า Hufflepuff ครับบ้านแบดเจอร์น้อยของเราจอมขยันไม่ค่อยจะมีใครอยากอยู่บ้านหลังนี้นะครับเพราะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยไม่ค่อยดังสักเท่าไหร่เลยแต่คุณรู้ไหม ว่าเปอร์เซ็นต์ผู้เสพความตายที่มาจากบ้านหลังนี้เนี่ยมันน้อยมากๆเลยครับน้อยมากๆจนถึงขั้นที่แบบ ไม่มีเลยเพราะจริงๆแล้วนะครับบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านที่แบบถ้าเกิดคุณดูดาบพิฆาตอสูรนะคุณจะรู้เลยว่าทันจิโร่เนี่ยเป็นคนที่ใจกว้างมากๆบ้านหลังนี้ก็เช่นกันครับพวกเขาเนี่ยเป็นคนที่อบอ้อมอารีและในขณะเดียวกันเลยนะครับพวกเขาจะมีความเข้าใจเพื่อนมนุษย์ด้วยกันมากๆครับมีความอดทนสูงนะฮะ พวกเขาเนี่ยจะไม่ค่อยมีพิษมีภัยสักเท่าไหร่หรอกครับถ้าพวกคุณอยากจะได้เพื่อนสักคนหนึ่งล่ะก็ผมแนะนำเลยว่าเพื่อนจากบ้านแบดเจอร์นี่แหละคือเพื่อนที่ดีที่สุดครับ บ้านหลังต่อไปเลยครับบ้านเรเวนคลอ บ้านหลังนี้นั้นมีหลายๆคนเนี่ยแอบชอบกันอยู่ใช่ไหมบ้านสีฟ้าสวยตั้งงาน หลายๆคนคงจะชอบบ้านหลังนี้ครับเพราะว่าถ้าเกิดมาอยู่แล้วก็หมายความว่าอะไรครับพวกคุณเนี่ย ฉลาดมากๆมีไหวพริบแบบโอ้ ฉันรู้นะ จริงๆแล้วบ้านหลังนี้ควรจะเป็นบ้านของเฮอร์ไมโอนี่ด้วยซ้ำ แต่อย่างว่าอะไรครับหมวกคัดสรร แต่บ้านหลังนี้นั้นก็ไม่ได้หมายความว่าทุกๆคนที่อยู่ในบ้านหลังนี้นะครับจะต้องฉลาดคุณดูอย่างกิลเดอรอย ล็อกฮาร์ตสิครับเป็นยังไงแต่ถึงยังไงเลยนะครับกิลเดอรอย ล็อกฮาร์ตเนี่ยเขาก็มีไหวพริบพอสมควรเลยนะถ้าเกิดเขาตั้งใจจริงๆนะครับกิลเดอรอย ล็อกฮาร์ตเนี่ยเขาจะสามารถที่จะทำได้ทุกๆอย่างแหละเพียงแต่ว่าเขาโฟกัสไปที่จุดๆหนึ่งนั่นก็คือชื่อเสียงของเขาครับ เขาพยายามดันตัวเองให้กลายเป็นผู้คนที่มีชื่อเสียงที่สุดและเขาก็ทำได้นะจริงๆแล้วอ่ะ และบ้านต่อไปเลยนะครับนั่นก็คือบ้านกิฟฟินดอร์ครับหลายๆคนคงจะแบบโอ้โหบ้านลูกรักอะฉันไม่เอาอะ ไม่เอาอ่ะไม่อยากได้บ้านกริฟฟินดอร์ไปอยู่บ้านอื่นดีกว่าเลเวนคลอดีกว่าสลิธีรินดีกว่าฮัฟเฟิลพัฟดีกว่าเท่กว่ากันเยอะไม่เอาดีกว่ากริฟฟินดอร์ไม่ชอบพวกตัวเด่นนะไม่อยากตึงอะไรประมาณพวกนี้ แต่คุณไม่สามารถที่จะห้ามตนเองไม่ได้หรอกครับเพราะว่าแต่เดิมแล้วเนี่ยคุณเป็นคนที่มีความคิดแนวที่แบบกล้าหาญน่ะคุณไม่สามารถที่จะปกปิดในสิ่งที่คุณเป็นไม่ได้หรอกครับต่อให้คุณจะชอบบ้านหลังนี้ต่อให้คุณอะไรอย่างนี้แต่จริงๆแล้วควีนของคุณก็คือคุณเป็นกริฟฟินดอร์ครับ ผมอยากจะบอกกับทุกๆคนเลยนะครับว่าต่อให้พวกคุณจะได้บ้านหลังไหนเนี่ยนะครับมันก็ไม่สำคัญเลยฮะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันคือเนื้อแท้เนื้อเดิมของพวกคุณไม่ว่าพวกคุณจะอยู่บ้านหลังไหนนะครับพวกคุณก็วิเศษเสมอครับ ต่อให้คุณจะเป็นฮัฟเฟิลพัฟ ที่แบบไม่ได้ฉลาดอะไรมากมายแต่พวกคุณนั้น ก็มีความอบอ้อมอารีอบอุ่นอดทนแข็งขัน นะครับและก็บ้านเรเวนคลออย่างเงี้ย คุณมีความไหวพริบอะคุณมีฉลาดคุณเก่งอะ บ้านสลิธีรินอย่างเงี้ยคุณมีความทะเยอทะยาน บ้านกริฟฟินดอร์คุณมีความกล้าหาญบ้านหลังไหนมันก็ดีหมดแหละฮะไม่ว่าจะเป็นบ้านหลังไหนก็ตามนะครับตัวผมเองก็เป็นเหมือนกันผมชอบสลิธีรินมากๆเลยแต่เล่นกี่ทีนะครับได้กริฟฟินดอร์ ไม่ชอบเลยทั้งที่บ้านกริฟฟินดอร์นั้นนะฮะมันมีดีแค่สีแดงเท่านั้นน่ะ ผมชอบงูอ่ะสิงโตมันหัวฟูอ่ะ ไม่ชอบครับไม่ชอบเลยนะฮะแต่ไม่ว่ายังไงเลยนะครับสำหรับเรื่องบ้านอย่างที่ผมบอกไปไม่ว่าเพื่อนๆจะอยากได้บ้านหลังไหนหรือว่าได้บ้านหลังไหน นั่นคือตัวเพื่อนๆครับและการเป็นตัวพวกคุณนั้นวิเศษที่สุดแล้วครับและนี่คือบทความที่ เจ เค โรว์ลิ่ง อยากจะฝากบอกทุกๆคนครับเพราะฉะนั้นแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะได้ประโยชน์กับมันและชอบมันนะครับหวังว่าทุกๆคนนั้นจะรักบ้านที่ตัวเองได้กันทุกๆคนนะครับและสำหรับคลิปนี้เลยนะครับผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดซับกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับรบกวนกดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นของขวัญวันเกิดผมในวันที่ 11 มิถุนายนนี้ด้วยนะครับ หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะช่วยกดกันนะ <laughs> แต่ไม่ว่ายังไงเลยก็ตามนะครับคลิปนี้ก็เพื่อคุณอยู่แล้วครับ และถ้าชอบนะฮะอย่าลืมมาดูกันอีกนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้นะครับ มันไม่คุ้นใช่ไหมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับแล้วเจอกันครับในคลิปหน้าบ๊ายบายครับ